เล่าเรื่อง by LEMON INDY ตอนสาบสมิง F12 ระกายังไม่ทันที่จะขึ้นนั่งบนหลังเจ้าดำมาคู่ใจมือหยาบกร้านมือหนึ่งก็จับบังเหียนเจ้าดำไว้หล่อนหันมองตามก่อนจะพบดวงตาทะเลน แล้วก็เห็นรอยยิ้มกว้างของชายหนุ่มซึ่งรับตำแหน่งหัวหน้าราชองครักษ์อรชุนอยู่ในชุดทะมัดทะแมงมีอะไรหรือท่านอรชุนไม่มีนี่เขาตอบแต่ยังไม่คลายบังเหียนม้าเจ้าดำก็ยืนสงบนิ่งระกาเท้าเอวมอง ถ้าไม่มีสิ่งใดก็ปล่อยบังเหียนสิข้าจะได้รีบไปเจ้าจะรีบไปไหนละระกาไปไหนมันก็เรื่องของข้าไม่เกี่ยวกับท่านราชองครักษ์หรอกเขาหัวเราะยอมปล่อยสายบังเหียนม้าข้ามาตามนัดสงสัยเจ้าคงลืม ข้าไม่ได้ลืมแต่ยังไม่ถึงเวลานัดข้ายังมีงานบางอย่างต้องรีบทำเจ้าจะทำสิ่งใดล่ะระกาข้าเองก็ว่างนักเลยอยากจะขอติดตามไปกับเจ้าด้วยหญิงสาวถอนใจท่านชอบยุ่งเกี่ยวมากความกับเรื่องคนอื่นนัก หากเป็นผู้อื่นข้าคงไม่สนแต่นี่เป็นเรื่องของนางในดวงใจข้าจำเป็นต้องยุ่งเกี่ยวระกาหน้าแดงแล้วรีบปรับสีหน้าเป็นปกติได้ถ้าท่านว่างมากนักข้าเองก็อยากจะรู้ฝีมือดาบของท่านราชองครักษ์ยิ่งนัก เกี่ยวอะไรกับฝีมือเชิงอาวุธของข้าเล่าหล่อนหัวเราะหึหึเหวี่ยงตัวขี้หลังม้าเพราะข้าจะไปจับโจรนะสิแล้วระกาก็ตบคอม้าเบาๆเจ้าดำทะยานพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วอรชุนยืนมองยิ้มยิ้ม เสียงเจ้ยแจ้วของหล่อนดังตามหลังมาเก่งจริงก็ตามมาหัวหน้าราชองครักษ์หนุ่มซึ่งอยู่ในช่วงวันหยุดพอดี นอกจากนั้นวันนี้เขายังนัดหมายกับหล่อนเที่ยวชมตลาดด้วยกัน แม้จะยังไม่ถึงเวลานั้นแต่อรชุนก็ตื่นเต้นไม่ได้เขาจึงออกมาเดินปะปะจนพบหล่อนซึ่งออกจากมหาวิหารพยัคฆาโดยบังเอิญเมื่อเห็นว่ามาของหล่อนใกล้จะลับตาแล้วอรชุนจึงเป่าปากยาว ม้าสีขาวพุ่งทะยานมาด้วยความเร็วเขารอจังหวะที่ม้าตัวนั้นช้าลงเล็กน้อยทหารหนุ่มดีดตัวขึ้นหลังม้าแล้วควบขับตามหญิงสาวทันทีระกาขี่ม้าอย่างชำนาญจนเขาชื่นชมอยู่ในใจ อรชุนเร่งทะยานม้าจนกระทั่งวิ่งคู่อยู่กับหล่อนระกาหันมองหน้าเขาเล็กน้อยแล้วเร่งเจ้าดำอีกม้าดำประหลอดก็พุ่งล้ำหน้าม้าของอรชุนอีกเท่าตัวแต่เพียงพริบตาเดียวม้าสีขาวของอรชุนก็เคียงข้างอีกครั้ง หล่อนพยายามเร่งเจ้าดำอีกแต่คราวนี้เหมือนว่ามันเองก็จะเริ่มเหนื่อยอ่อนลงแล้วมาที่ดีอรชุนกล่าวชมยังไม่ดีเท่ามาของหัวหน้าราชองครักษ์หรอกเขาหัวเราะการประชดนั้น วันนี้ข้าเป็นเพียงชายหนุ่มธรรมดาที่ขอติดตามเจ้าไป หาใช่หัวหน้าราชองครักษ์ไม่หล่อนยิ้มผ่อนฝีเท้าม้าลงเจ้าม้าขาวก็ผ่อนตามโดยที่อรชุนไม่ต้องสั่งงั้นท่านอ้อไม่สิงั้นเจ้าก็จงฟังข้าให้ดี โค้งน่าจะเป็นที่อยู่ของโจรร้ายกลุ่มหนึ่งเมื่อคืนพวกมันปล้นชิงชาวบ้านแต่ข้าช่วยไว้ได้ทัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังจับตัวหญิงสาวนางหนึ่งไปเด้วันนี้มันจึงนัดข้าให้เอาค่าไถ่มามอบให้มันที่นี่น่าสนใจดีนี่ เจ้าเองก็สร้างเรื่องได้ไม่น้อยแล้วเจ้ามีเงินสำหรับไถ่ตัวนางหรือไงไม่มีแล้วหล่อนก็ยิ้มอย่างกระหายเลือดชี้ไปที่ฝักดาบของตนซึ่งสะพายหลังอยู่แต่ข้ามีดาบอรชุนผงกหัวยิ้มไม่กล่าวคำใด ทั้งคู่รั้งมาเมื่อเห็นชายฉกรรจ์ 4-5 คนยืนจับกลุ่มอยู่ที่นั่นบริเวณนั้นเป็นโค้งใหญ่ร่มรื่นด้วยมีไม้ใหญ่ขึ้นมากหญิงสาวคนหนึ่งถูกมัดอยู่ที่โคนประดู่ใหญ่ชายหน้าเหี้ยมถือดาบเฝ้าไว้6 คนเขากระซิบ ระกาบยักหน้ากระซิบตอบคนละ3ข้าให้เจ้าคนเดียวเลยอรชุนหัวเราะลงจากหลังม้าเขาจูงม้าไปนั่งหลบพักใต้เงาไม้ริมทางไม่สนใจหล่อนอีกระกาขบฟันแน่นกระโจนลงจากหลังเจ้าดำข้าไถ่เล่า หัวหน้าโจรร่างยักษ์ตะโกนถามหล่อนยกชูถุงผ้าสีดำเข้มพลางเดินเข้าใกล้จนกระทั่งถึงระยะที่มั่นใจก็หยุดปล่อยคนขุนโจรยิ้มลูบคางมันพยักหน้าทางอรชุนเจ้านั่นเล่าคนบ้าผู้นี้ตามข้ามาเอง รับรองมันไม่มีกำลังขวัญสู้กับพวกท่านแน่ปล่อยคนเจ้าโจรสายหน้ายังคงยิ้มข้าไถ่ก่อนระกากัดริมฝีปากหล่อนขว้างถุงเงินไปให้พอทุกคนสนใจที่ถุงเงินนั้น มีดขนาดเล็กเล่มหนึ่งก็พุ่งวาบเข้าหาเจ้าโจรที่อยู่ใกล้หญิงสาวมากที่สุดคมมีดปักสวบบริเวณอกเจ้านั่นล้มลงตายโดยไม่ได้ร้อง พริบตาต่อมาหล่อนก็กระชากดาบจากกลางหลังพุ่งวาบเข้าใส่เอจรอีกคนซึ่งกำลังยืนมองอย่างงงๆแค่ดาบเดียวระกาก็ส่งวิญญาณมันลงนรกโจรที่เหลือขยับตัวมีคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหมายจะฟันหล่อน ระกาปัดดาบนั้นแล้วแทงสวนเข้าที่ท้องน้อยล้มตายลงส่วนหัวหน้าโจรเองก็ชักดาบกระโจนเข้ามาไล่ฟันหล่อนฝีมือดาบของนายโจรมีชั้นเชิงพอตัวยิงสาวปัดป่าย 3-4 ครั้งก่อนฟันถูกต้นแขนโจรร้ายคำราม ฆ่าผู้หญิงทิ้งชายหน้าเหี้ยมคนหนึ่งวิ่งเข้าหาตัวประกันเงื้อมีดสุดตัวแต่ก็ค้างอยู่เพียงแค่นั้นมีดสั้นเล่มหนึ่งเสียบทะลุหน้าอกจนตายมันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครคือคนสังหารมัน ส่วนอีกคนเห็นท่าไม่ดีหันหลังกวัดแกว่งดาบป้องกันตัวระกาเห็นเหตุการณ์นั้นชัดเจนหล่อนกำลังรุกไล่หัวหน้าโจรมีดนั้นเป็นฝีมือของอรชุนเขาขว้างมีดใส่โจรทั้งที่อยู่ห่างมากกว่าหล่อน ซ้ำยังอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิหญิงสาวขมวดคิ้วอรชุนช่างเป็นศัตรูที่น่ากลัวแล้วเขาก็ยืนขึ้นเต็มสัดส่วนหยิบดาบจากหลังม้าเดินตรงทื่อเข้าหาลูกน้องโจรคนสุดท้าย เจ้านั่นยกดาบขึ้นเสมาออกแล้วฟาดใส่หัวหน้าราชองครักษ์ทันทีอรชุนเพียงสะบัดดาบปัดป่ายเขาฟาดลูกน้องโจรด้วยสันดาบจนตัวมันเป็นรอยแดงทั้งตัวระกาเห็นดังนั้นจึงรุกไล่นายโจรจนถึงที่สุด ชายร่างยักษ์ไม่คิดไม่ฝันว่าหญิงสาวจะปราดเปรียวและชำนาญอาวุธมากถึงขนาดนี้มันรับมือเป็นเผาวันจนแทบจะไม่ไหวช่วงหนึ่งมีจังหวะนายโจรเอี้ยวตัวหลบหมายวิ่งหนี และนั่นคือจุดจบของมันระกาสะบัดดาบเดียว หัวนายโจรก็หลุดกองบนพื้นหล่อนกระโจนเข้ามาหมายฟันโจรคนสุดท้ายซึ่งกำลังนั่งคุกเข่าพนมมือขอชีวิตจากอรชุนแต่แล้วดาบของหล่อนก็ต้องเฉไปชายหนุ่มไม่ยอมให้สังหารมันแม้ว่าหล่อนจะพยายามอีกหลายครั้ง ฟันจากทุกทิศทางอรชุนก็สะบัดดาบกันได้โดยไม่หนักแรงระกาหอบเล็กน้อยหล่อนหยุดถือดาบนิ่งทำไมที่นี่มีคนตายมากเกินไปแล้วเสียงของเขาราบเรียบแต่มันเป็นโจรข้ารู้แต่มันสำนึกผิดแล้วใช่หรือไม่ สมุนโจรรีแบต อบข้าสำนึกผิดแล้วต่อไปข้าจะกลับตัวเป็นคนดีไม่เป็นโจรอีกคำพูดโจรเชื่อถือไม่ได้ให้โอกาสมันอรชุนพูดเพียงสี่คำก่อนเดินไปตัดเชือกปลดปล่อยหญิงสาวหล่อนขอบคุณเขา ส่วนระกายังยืนมองจ้องร่างนั่งคุกเข่าของสมุนโจรเจ้าไปได้แต่หากข้าเห็นเจ้าทำผิดอีกข้าจะสังหารเจ้าพร้อมทั้งตามล่าสังหารครอบครัวเจ้าทุกคนมันรีบขอบคุณหล่อนแล้ววิ่งหนีไปแม้แต่ดาบประจำตัวก็ไม่เอา พอระกาหันกลับมาอรชุนก็ยืนยิ้มรอคอยอยู่แล้วข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้ามิใช่คนอำมหิตเจ้าอาจจะคิดผิดไม่หรอกข้าดูคนไม่เคยผิดแล้วเขาก็บุ้ยปากไปทางหญิงสาวที่ทั้งคู่เพิ่งช่วยเหลือไว้ได้ เจ้ายังต้องไปส่งนางอีกหลังจากนั้นเจ้ายังมีนัดกับข้า ข้ารู้แล้ว ระกาจูงมือหญิงสาวพาขึ้นหลังเจ้าดำส่วนเขาก็ขึ้นหลังม้าขาวทั้งสองย่างเหยาะม้าเคียงคู่กัน แล้วเสียงครวญครางด้วยความทรมานก็ดังขึ้นในอนุสติของจอมขวัญภาพทั้งหมดขาดหายไปเหมือนกับจอภาพยนตร์ที่ดับวูบเป็นเวลาเดียวกับที่ชัชวาลขว้างตะกรุดใส่เสือร้าย ลูกสาวตระกูลจอมกรีดร้องดังลั่นจนการแสดงทุกอย่างชะงักทุกคนหันมามองหล่อนชานนท์เพ่นพรวดเข้ามาประคองร่างที่กำลังจะล้มกองบนพื้นเขาจับตัวหล่อนไว้จอมขวัญหลับตาขมุบขมิบคุณขวัญเป็นอะไรไปครับ พอได้ยินเสียงร้องหล่อนก็ลืมตาขึ้นแล้วเบิกตากว้างอย่างฉงนปนตกใจแล้วชานนท์ก็ได้ยินคำพูดสุดท้ายของหญิงสาวอรชุนทุกสิ่งทุกอย่างขาดหายไปจากการรับรู้ของหล่อนหลังเที่ยงเล็กน้อย จอมภพกับชัชวาลก็อยู่ในสภาพพร้อมสำหรับการออกเดินทางตามล่าเจ้าเสือปีศาจทั้งคู่เดินตัดป่าจนกระทั่งบรรจบกับจุดวางห้างบนกระบอกใหญ่ซากวัวยังเหลืออยู่อีกครึ่งตัวร่องรอยการต่อสู้เมื่อคืนปรากฏทั่วไปหมด จอมภพปาดเหงื่อเงยมองลูกน้องคนสนิทซึ่งในเวลานี้แปรสภาพมาเป็นพรานจำเป็นชัชวาลกำลังตรวจทางที่เขาเห็นเสือตัวนั้นเดินโซสหนีไปว่าไงชัดเจอรอยมันไหมเจอครับนายถึงไม่ชัดก็พอตามได้ครับ ทั้งที่สะพายกระเป๋าเดินป่าใบใหญ่หนักอึ้งจอมภพก็วิ่งเข้ามาอย่างสนใจ นี่รอยตีนมันครับนายมันเองก็ดูท่าจะเจ็บไม่น้อยรอยตีนนั้นจางจนเกือบมองไม่เห็นเพราะว่าดินแข็งเขากวาดสายตาสู่ทางด่านสัตว์เล็กๆนั้น ต้นไม้หนาทึบขึ้นบังเต็มไปหมดทั้งคู่สบตากันพอจอมภพพยักหน้าชัชวาลก็กระชับปืนลูกซองแล้วก้าวตามทางนั้นอย่างระมัดระวังถึงขีดสุดรอยกระเสือกกระสนของเจ้าสัตว์ร้ายนำพาทั้งคู่เข้าสู่ตอนลึกของดงไม้ มันพยายามจับทางด่านหลบเลี่ยงพุ่มรกแม้จะบาดเจ็บแต่เสือที่มีวิญญาณร้ายสิงสู่กลับเคลื่อนไหวจนเกือบจะเหมือนปกติมีเพียงช่วงแรกเท่านั้นที่ดูเหมือนมันอ่อนเพลียจากบาดแผล หลังจากผ่านประมาณ 4-5 กิโลเมตร เสือตัวนั้นคล้ายจะแข็งแรงดังเดิมมันพาคนทั้งคู่ขึ้นสู่สันเขาสูงชันตอนหนึ่งของทิวเขายาวเหยียดครั้งหนึ่งชัชวาลหยุดพักนายเขาเลยถือโอกาสนั่งหายใจมันกำลังพาเราขึ้นสันเขาลูกน้องเขาพูดเบาๆดวงตาแข็งกร้าวมองทอดตามหินขรุขระมันอาจจะดักรอเล่นงานเราอยู่บนนั้นเป็นไปได้แต่นายก็รู้ว่าลูกปืนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้แล้วแกจะให้ทำยังไงล่ะชัดชายหนุ่มล้วงเข้าในกระเป๋าเดินป่าของตัวเอง เขาหยิบกระสุนปืนขึ้นมา3 นัดยื่นส่งให้จอมภพรับมาแล้วมองด้วยสายตาสงสัยกระสุนอาคมหลวงพ่อให้ผมไว้ก่อนออกบวชมีแค่กระสุนอาคมเท่านั้นที่พอจะทำอันตรายมันได้เขาก้มลงมองลูกกระสุนในมือ กระสุนลูกซองทั้ง3 นัดไม่ได้มีสิ่งใดผิดปกติจากกระสุนทั่วไป นายเอาไรเฟิลมาให้ผมแล้วเอาลูกซองไปเวลาเจอมันนายจะได้ฆ่ามันได้เจ้านายของเขาใคร่ครวญเล็กน้อยก่อนแลกเปลี่ยนอาวุธกันแกแน่ใจว่าจะได้ผลนะชัด ฉันยังไม่อยากกลายเป็นอาหารเสือผมรับรองครับนายแต่นายต้องใช้อย่างระวังนะครับ3 นัดนั้นหมายถึงชีวิตของเราไม่ต้องห่วงชัดอย่างน้อยนัดหนึ่งต้องเด็ดหัวใจมันเขาเพียงก้มหัวรับพอหายเหนื่อย ทั้งคู่ก็ออกเดินต่ออีกเกือบครึ่งชั่วโมงต่อมาจอมภพก็พบว่าตัวเองกำลังเดินบนสันเขาตอนหนึ่งที่ค่อนข้างสูงฝั่งซ้ายของเขาเป็นยอดไม้ระดับต่ำส่วนฝั่งขวาบางช่วงเป็นก้อนหินใหญ่ สภาพป่าเบญจพรรณค่อนข้างโปร่งพอสมควรชัชวาลยังคงเดินนำหน้าอย่างระวังทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ในสายตาของเขาตลอดช่วงหนึ่งกลิ่นสาบสางลอยตามลมมาจากทางด้านขวาหลังแนวหินทั้งคู่ชะงัก หันสบตากันอย่างพอจะเข้าใจในสถานการณ์ชัชวาลพาเดินย่องเงียบจนกระทั่งเกือบจะถึงจุดที่หมายตาร่างของเจ้าเสือร้ายก็กระโจนสวนพรวดออกมาด้วยความตกใจจอมภพจึงยิงทั้งที่ยังเห็นเป้าหมายไม่ชัดเจน หินถูกกระสุนปืนกระแทกขาเวอร์ส่วนเจ้าเสือนรกเผ่นไปทางเหวชันมันวิ่งอย่างเร็วพริบตาเดียวก็ลับหายชัชวาลมองเจ้านายเขาอย่างหนักใจปกติจอมภพแม้จะเป็นคนอารมณ์ร้อนแต่เมื่อถึงคราวจำเป็น พี่ชายของจอมขวัญผู้นี้มักจะควบคุมตัวเองได้เสมอยกเว้นครั้งนี้แต่เขารู้ดีว่าพูดไปก็คงไม่เกิดประโยชน์มันกำลังหลอกล่อเราครับนายมันรู้ว่าเรามีกระสุนอาคมมันต้องการให้เราใช้กระสุนอาคมจนหมด แต่มันรู้ได้ยังไงมันเดาใจเราถูกได้ยังไงกันชัชวาลคิดตามวิญญาณดวงนั้นคงบอกมันครับนายจอมภพหัวเราะเหี้ยมเหี้ยมสนุกแล้วล่ะชัดแล้วจะได้รู้กันว่าแกหรือฉันจะชนะไอ้เสือผี เขามองทางที่เสือร้ายหนีไปด้วยสายตาเคียดแค้นรอติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่ฟังมาจนจบใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา